สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักและคิดถึงทุกคนนะครับ วิชาสังคมศึกษาระดับชั้นป .5 นะครับคุณครูสุวสารได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับโครงสร้างของการปกครองส่วนท้องถิ่น การปกครองส่วนท้องถิ่นมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นการปกครองที่ เขาขยาย เขากระจายอำนาจไปสู่ ท้องถิ่น ให้ประชาชนในท้องถิ่นได้ดูแล ได้ปกครอง ได้แก้ปัญหาให้กับตัวเอง โดยที่จะให้คน ที่เกิดที่มีภูมิลำเนาใน ชุมชนหรือในท้องถิ่นนั้นจริงๆ ได้ดูแลและแก้ปัญหาของเขา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ คุณครู ขอเชิญนักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่อง โครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นและ การปกครองในรูปแบบพิเศษ เชิญครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น อำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นของประเทศไทยนั้นเราแบ่งออกเป็นการปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับจังหวัด ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มาที่ตำบล และการปกครองส่วนพิเศษ ซึ่ง มีกรุงเทพกับเมืองพัทยา ทั้งสองเมืองนี้เราก็จะพูดถึงว่าเขามีความพิเศษอย่างไร เราจึง เรียกการปกครองของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา นะครับ การปกครองส่วนท้องถิ่น มี จังหวัดตำบล และการปกครองส่วนพิเศษนะครับ อันดับแรกเราก็จะไปพูดถึง การปกครอง หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีตัวย่อก็คืออบจ. อบจ.ก็คือ การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรียกว่าแต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับ และ การปกครองอีกอันหนึ่งก็คือย่อยลงไปอีก ก็คือการปกครองส่วนตำบลหรืออบต.เราจะมาดูโครงสร้างเลยนะครับว่า แต่ละ การปกครองแต่ละหน่วยงาน เขามีโครงสร้างในการบริหารงานจัดการ อย่างไร นะครับ นักเรียนดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของการ บริหารงาน ไม่ว่าจะเป็นอบจ. อบต.หรือการปกครองส่วนพิเศษ เราก็จะแบ่งออกเป็น2ฝ่าย นะครับ ฝ่ายแรกเราเรียกว่าฝ่ายบริหาร ดูโครงสร้างเลยนะครับ อันที่สองคือฝ่ายนิติบัญญัติ ทั้งสองฝ่ายนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ชื่อของมันก็ตรงนะครับว่าฝ่ายบริหาร ผู้บริหารถ้าเป็นผู้บริหารระดับประเทศ นักเรียนรู้ไหมครับว่าผู้บริหารระดับประเทศเนี่ยตำแหน่งสูงสุดคืออะไร นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ สำหรับอบจ.และอบต.ก็จะมีตำแหน่งสูงสุดเหมือนกันที่เป็นผู้บริหาร เราก็เรียกว่าถ้าเป็นระดับจังหวัด เราก็เรียกว่านายกอบจ.หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.นายกอบต.นายกอบจ.นะครับ อันนี้คือฝ่ายบริหาร อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่าย นิติบัญญัติ นิติคืออะไร ในเรื่องของกฎหมายครับ อันนี้เราจะไม่ใช้กฎหมายเหมือนกับกฎหมาย ที่ใช้ปกครองประเทศนะครับ จะเป็นกฎหมายที่ใช้เฉพาะใน อบต.หรืออบจ.ของตัวเองเท่านั้น เพราะว่าสภาพปัญหาต่างๆของแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ฝ่ายนิติบัญญัติก็จะมีการออกกฎระเบียบ คล้ายๆกับออกกฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นกฎหมายเฉพาะท้องถิ่นของตัวเอง ก็จะประกอบด้วยสภา นะครับแล้วก็สมาชิก ทั้งสภาทั้งสมาชิกและนายก จะมาจากการเลือกตั้ง ของประชาชนในชุมชนนั้นๆข้ามจังหวัดไม่ได้นะครับ อย่างเราอยู่กรุงเทพเราจะไปเรียก เราจะไป เลือก จังหวัดอื่นไม่ได้หรือจังหวัดอื่นก็จะมาเลือกกรุงเทพไม่ได้เพราะนั้นแต่ละจังหวัดก็จะมี การเลือกตั้ง ที่ เราเรียกว่าอบจ.และตำบลก็เหมือนกัน ถ้าใครมีชื่ออยู่ตำบลนั้นๆแล้วจะข้ามมาเลือกตำบลว่าพี่น้องตัวเองไปอยู่ ตำบลนั้นตำบลนี้แล้วอยากจะให้ญาติพี่น้องตัวเองได้เป็น ผู้บริหารแล้วก็ไปเลือกตั้งข้ามตำบลไม่ได้ ถ้าตัวเองมีภูมิลำเนาหรือมีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน เราก็ต้องไปตามที่ระบุ นะครับอันนี้คือ เราจะบอกอีกทีหนึ่งว่าคุณจะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้งคุณจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างอันนี้เรา เอาโครงสร้าง ง่ายๆมาให้คุณดูว่า โครงสร้างของการบริหารของ การปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะมีสองฝ่าย เหมือนกับการบริหารระดับประเทศเหมือนกันครับก็จะมีฝ่ายกฎหมายแล้วก็ฝ่าย บริหารเหมือนกัน แต่จะ เป็นระดับประเทศกับระดับท้องถิ่น จะไปเลยนะครับผ่านไปเลย เรามาดูนะครับว่าโครงสร้างที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือโครงสร้างของการปกครองส่วน ท้องถิ่นที่เราเรียกว่า อบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเอง นะครับ เราก็จะมาจาก ดูโครงสร้างนะครับมาว่านายกมาจากไหน แล้วก็สมาชิกมาจากไหนก็มาจากการเลือกตั้งนะครับทั้งสองเลย แล้วก็จะแบ่งหน้าที่ออกไปเป็นปลัด มีการคลังมีส่วนโยธาทำอะไรบ้างครับ บริหารการเงินอย่างเช่นในท้องถิ่นเรา จะเก็บภาษี อย่างเช่นชุมชนเรามีตลาดนัดอย่างเงี้ยครับก็ไปเก็บภาษี ใครอยากใช้น้ำประปาใครอยากทำถนนหนทางก็จะมีร้านค้า หน้าที่ของ อบต.ส่วนการคลังก็จะไปเก็บเงิน อย่างเช่นการจัดสร้างโรงเรือนการจัดสร้างตลาดนัดการจัดสร้าง ท่าเรือ นะครับหรือ วินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นส่วนที่เขาใช้บริการในนั้น ส่วนโยธา ก็ตรงตัวก็คือในชุมชนนั้นอาจจะมีการสร้างถนนหนทางประปาไฟฟ้า ส่วนโยธาก็จะทำหน้าที่อันนี้คือการ บริหารงานที่เราเห็นชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่า แต่ละท้องที่แต่ละชุมชนแต่ละ องค์กรของการปกครองนั้นก็จะมี สถานที่ทำงาน ที่เราเรียกว่าองค์การบริหาร ส่วนตำบล หรือส่วนจังหวัด อันนี้ก็จะได้งบประมาณไปสร้างนะครับแล้วก็บริหารงานโดยนายกเนี่ยจะเป็นผู้ ทำหน้าที่ในการ หัวหน้านะครับเป็นหัวหน้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่ละจังหวัดก็จะมี ทุกจังหวัดนะครับยกเว้นกรุงเทพเพราะว่าเราจะพูดถึงว่ากรุงเทพนั้นเป็นการปกครองส่วนพิเศษ และก็เมืองพัทยานะครับเราเดี๋ยวจะพูดถึงต่อไป ทีนี้เราจะมาดูว่า นอกจากจะมีอบต.อบจ.แล้วก็เราจะมีเทศบาลมันคืออะไรครับเทศบาล นักเรียนจะเห็นนะครับว่า มี หน้าที่แล้วมี อะไรที่มันมาซับซ้อนกันไหมการบริหารงาน มีทั้ง อบต.มีทั้งอบจ.แล้วก็มีเทศบาลอันนี้เราจะมาดูว่าเทศบาลคืออะไร เทศบาลเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการ ปกครองที่ เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ ในเขต เมือง ถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆนะครับ เทศบาลมันก็จะมี3ประเภท ถ้าเป็นเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาเรียกว่าเทศบาลนคร ถ้าเล็กนะครับในเมืองอย่างเช่นเมืองขอนแก่นเมืองเชียงใหม่เมืองภูเก็ตอย่างเงี้ยก็จะเป็นเทศบาลเมือง แล้วก็ ตำบลที่อยู่ในเมืองนะครับที่มีความเจริญก็จะเป็นเทศบาลตำบล การบริหารงานก็จะคล้ายๆกันก็คือมีฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติเขาเรียกว่า สภาเทศบาลนะครับนักเรียนอย่าสับสนนะครับ อย่าสับสนนะครับว่า เทศบาลมันก็เหมือนกับ อบต.คล้ายกันครับ ไม่เหมือนเพราะว่าเราแยกบุคคลออกมาปกครอง เป็นฝ่ายอันนี้คือลักษณะ หรือเป็น โครงสร้างของการปกครองนะครับ อันนี้เราดูตัวอย่างนะครับว่า หน่วยงานของ สำนักงาน ที่ทำหน้าที่นะครับเราก็จะมี ที่ที่ทำงานของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ตัวอย่างของ เทศบาลตำบลโพทะเล สวยงามนะครับมีพระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์ แล้วก็มีการจัด แสดงผลงานต่างๆว่า เมื่อเราบริหารงานแล้ว สิ่งที่เราทำมา ผลงานเรามีอะไรมั่งคล้ายๆกับจัดเป็นป้ายนิเทศนะครับ ผลงานของ เทศบาลให้ประชาชนได้ดูว่า เราทำอะไรมั่งนั่นเองผลงานให้ดูนะครับ อันนี้เรามาดูอีกหนึ่งก็คือการปกครองพิเศษที่เราพูดถึงตะกี้นะครับ ตั้งแต่มี การปกครองพิเศษทำไมถึงมีการปกครองพิเศษ อันแรกก็คือกรุงเทพมหานคร นักเรียนก็จะเห็นนะครับว่าตัวนักเรียนเองนะเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ นักเรียนรู้ไหมครับว่ากรุงเทพเราเนี่ย เป็นจังหวัดที่ไม่ขึ้นตรงกับ กระทรวงที่เราเรียกว่ากระทรวงมหาดไทย นะครับจะเป็นรูปแบบของการปกครองพิเศษ พิเศษอย่างไรเพราะว่ากรุงเทพมีพื้นที่มีประชากรมี ศูนย์บริการศูนย์กลางปกครอง และมี ประชากรเนี่ย จำนวนมาก มีความหลากหลายเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีต่างๆมีความ เจริญรุ่งเรือง มีปัญหาที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็จะแบ่งการปกครองออกเป็นลักษณะของเขต ต่างๆของกรุงเทพเนี่ยก็คือ ถ้าเปรียบเทียบกับต่างจังหวัดก็คืออำเภอนั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีแขวง แขวงก็คือลักษณะของตำบล แล้วก็เป็นหมู่บ้านต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยมีความพิเศษ 50 เขตก็จะมีทั้งหมด เหมือนกับมีนายอำเภอ50 คนนะครับ จังหวัดอื่นๆนี่ไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยใหญ่โตเพราะฉะนั้นการ ที่จะมี ผู้ปกครองผู้ดูแลบริหารกรุงเทพมหานครนี้ก็เลยต้องมีบุคคลพิเศษที่เรียกว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับอันนี้ก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ เป็นผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเพียงคนเดียวในประเทศไทย นอกนั้นแต่งตั้งนะครับจากส่วนกลางไปปกครอง อันนี้คือความพิเศษ อันนี้คือศาลากลางกรุงเทพมหานครนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือเมืองพัทยา เราพูดถึงเมืองพัทยาเนี่ยเราก็พูดถึง ความสวยงาม ความหลากหลาย เคยไปไหมครับ เมืองพัทยา ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเมืองพัทยา แหล่งท่องเที่ยว มีชาวต่างชาติ มีร้านอาหาร มี สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งบันเทิงเริงรมย์ เขาบอกว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ มี ความสวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวก มี ความหลากหลายของวัฒนธรรม เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว เปิดเป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะนั้น ผู้ที่จะบริหารเมืองพัทยาได้ก็ต้องเป็นคนที่ มี พื้นเพ มีความรู้มี ภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น จึงจะได้รู้ปัญหาและทราบว่าจะต้องจัดอะไรให้มันตรงกับ เมืองท่องเที่ยว นะครับ อาหารการกินความปลอดภัยความสะดวกสบาย ที่พักที่อยู่อาศัยนั่นแหละครับคือ สิ่งที่เมืองพัทยาจะต้องทำ ที่เราเห็นนะครับก็คือ ศาลาว่าการเมืองพัทยาโหใหญ่โตมโหฬารสวยงามนะครับ เป็นสถานที่ที่ น่าจะเป็น หน้าเป็นตาของ แหล่งท่องเที่ยว นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.เทศบาลหรือการปกครองส่วนพิเศษ ผู้ที่จะ เลือกตั้งนั้น ตะกี้เราบอกคุณแล้วนะครับว่า ทั้งหมด ที่จะเข้าไปบริหารบ้านเมืองได้นั้นจะต้อง หนึ่งต้องมีสัญชาติไทย มีบ้านเลขที่ แล้วก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่ไม่ต่ำกว่า 90 วัน ผู้ที่มี สุขภาพร่างกายไม่สมประกอบนะครับ วิกลจริตต่างๆเนี่ยห้ามเลยนะครับ ห้ามไปเลือกตั้ง ทีนี้อำนาจหน้าที่เยอะแยะมากเลยนะครับ นักเรียนดูนะครับว่า หน้าที่ของอบต.อบจ.แต่ละอำเภอแต่ละตำบลแต่ละจังหวัดเขาทำหน้าที่อะไรมั่ง ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับ ดูแลห้วยหนองคลองบึงเครื่องอุปโภคบริโภคในการเกษตร ดูแลเกี่ยวกับการบริหารจัดการบำบัด ความเป็นอยู่ ระบบน้ำเสียน้ำดีน้ำท่วมด้วยปัญหาต่างๆเหล่านี้ ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน สิ่งปฏิกูลกำจัดขยะมูลฝอย มีไหม เห็นเยอะแยะเลยที่กรุงเทพเราเนี่ย ชุมชนแต่ละชุมชนมีปัญหาเรื่องขยะมูลฝอย แหล่งน้ำแหล่งปฏิกูลนะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่เลยโดยตรงเลยนะครับ การวางผังวางแผนเมือง นะครับทำอย่างไรบ้านเมืองเราจึงจะ สวยงามมีภูมิทัศน์มีสิ่งเชิดหน้าชูตา เราจะจัดการวางแผนบ้านเมืองอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ การดูแล สุขภาพ สถานที่รักษาพยาบาลดูแลผู้เจ็บป่วย เราจะต้องมีสวัสดิการมีการทนุบำรุงสถานที่ต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมหรือจารีตประเพณีต่างๆอันนี้ชุมชนต้องดูแล ท้องถิ่นต้องดูแล รักษาความเป็นอยู่นะครับอบรมสั่งสอนให้ลูกหลานเนี่ย มีสถานที่มีการศึกษาที่ดี มีความเป็นอยู่ มีความรู้ ที่หลากหลายทันต่อ สภาพ ความเปลี่ยนแปลงของ บ้านเมืองและเทคโนโลยีเปิด การเรียนการสอนให้ทันสมัย มีสถานที่นะครับในการอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นตลาดมีมาตรฐานมีคุณภาพ มีอาหารมาวางจำหน่ายมีคุณภาพมีการตรวจสอบ มีความยุติธรรมเครื่องชั่งตวงวัดประมาณนี้ครับ ความเป็นอยู่ของประชาชน ความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่จอดรถ อันนี้เป็นหน้าที่โดยตรงของ ที่จะจัดให้กับประชาชนในชุมชนในท้องถิ่น และสำคัญสุดตะกี้เรา บางทีบาง ครั้งบางที่เนี่ย มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆเราต้องการที่จะส่งเสริมมี โอท็อปมีร้านค้า มีรายได้มีชุมชนเราจะต้องจัดการ มีการ สรรสร้างมีการ รวมกลุ่ม อย่างไรจึงจะเปิด โอกาสเปิดชุมชนให้เป็นที่รู้จักอันนี้ก็เป็นหน้าที่นะครับของ อบต.อบจ.ทั้งหลายสถานสงเคราะห์ที่เราเห็นนะครับณวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับโรคภัยไข้เจ็บเป็นเยอะ เพราะฉะนั้น คุณภาพชีวิตของ คนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีคนชราหรือผู้ด้อยโอกาส ทุกคนจะต้องได้รับ การดูแล เรื่องของสุขภาพพลานามัยอันดี นะครับ ตะกี้เราพูดถึงเรื่องของการบริหารแล้วนะครับว่าสายงาน ไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.หรือการปกครองพิเศษ เราแบ่งออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ นักเรียนครับหลังจากที่ ได้ศึกษาจากใบความรู้และ ได้เรียนรู้จาก การอธิบายจาก PowerPoint จากรูปภาพต่างๆแล้วนักเรียนอาจจะ เกิดความสงสัยว่า ทำไมโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นจึง มีลักษณะแตกต่างและคล้ายกับรัฐบาลหรือส่วนกลาง จะย้ำนิดนึงนะครับว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น เป็นการกระจายอำนาจ เป็นการกระจายส่วนที่รับผิดชอบของรัฐบาลเนี่ยไปสู่ท้องถิ่น เพื่อให้คนในท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ดูแลเขาได้แก้ปัญหา และอยู่ใกล้กับประชาชนมากที่สุด เพราะนั้นโครงสร้างมันก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้าง ที่มีการปกครอง ที่มีความคล้ายกันแต่มีความรับผิดชอบเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปกครองในลักษณะพิเศษ ที่เราเรียนไปแล้วก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ซึ่งเป็นการปกครองที่มีรูปแบบพิเศษไม่เหมือนกับส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลต่างๆ จากใบความรู้แล้วนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น คุณครูก็เลยมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับ เมื่อนักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อตรวจเช็คว่า ถูกหรือผิด อย่าลืมส่งมาที่คุณครูนะครับ คุณครูจะรอตรวจ และรอ ประเมินให้กับนักเรียนว่านักเรียนมีความรู้และเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ขอให้นักเรียน ทำหน้าที่และดูแลตัวเอง คงไม่นานนะครับ เราคงจะเจอกันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ